EP 11 เป้าหมายใหญ่เริ่มจากก้าวเล็ก ความลับของคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้ยิ่งใหญ่มาก แล้วสุดท้ายไม่ได้เริ่มเลยไหม บางทีเราอยากเปลี่ยนงาน อยากมีธุรกิจของตัวเอง อยากมีสุขภาพที่ดีหรืออยากเก็บเงินให้ได้ก้อนใหญ่ แต่พอเรามองดูเป้าหมายนั้น มันใหญ่เกินไป มันดูไกลเหลือเกิน เราก็เลยคิดว่าไว้ก่อนละกัน หรือยังไม่พร้อม 1. คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงเขาเริ่มแบบไหน ผมมีโอกาสพูดคุยกับคนหลายคนที่เคยเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริง คนธรรมดาเลยครับ แต่เขาไปถึงเป้าหมายของตัวเอง สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคือ พวกเขาเริ่มจากก้าวเล็กที่สุดที่เขาทำได้ตอนนั้น ไม่ใช่เริ่มจากแผน10หน้า ไม่ใช่เริ่มจากมีครบทุกอย่าง แต่เริ่มจากก้าวเดียวที่อยู่ตรงหน้า 2. เป้าหมายใหญ่ ความคิดเล็กเคลื่อนไหวได้จริง เป้าหมายใหญ่ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือเราพยายามเริ่มแบบใหญ่ด้วย ลองดูสิครับ อยากลดน้ำหนัก 10 กิโลพรุ่งนี้วิ่ง 10 กิโลเลยไหม อยากเขียนหนังสือจะเริ่มจากหน้า 1 ถึงหน้า 100 เลยหรือเปล่า แบบนั้นมันท้อก่อนเริ่ม แน่นอน 3. เทคนิค 19 พลังของจุดเริ่ม อยากให้คุณลองวันนี้เลย ให้คุณมองเป้าหมายใหญ่ของตัวเองแล้วถามว่า ก้าวแรกเล็กที่สุดที่ฉันทำได้ วันนี้คืออะไร ถ้าอยากเขียนหนังสือเขียนชื่อบทก็ได้ ถ้าอยากวิ่งเดิน 5 นาที ถ้าอยากเก็บเงินเก็บ 20 บาท คุณจะตกใจว่า แค่ทำหนึ่งอย่างเล็กๆวันนั้นจะเปลี่ยนโมเมนตัมทั้งวันนั้นได้เลย ข้อคิดปิดท้าย คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่คนที่ทำครั้งเดียวใหญ่โต แต่คือคนที่ทำเล็กๆซ้ำๆทุกวัน ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้แสดงว่าคุณมีเป้าหมายในใจอยู่แล้ว ผมอยากให้คุณเริ่มก้าวแรกเล็กที่สุด วันนี้เลย ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอแผน ไม่ต้องรอใคร ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ฝากกดไลค์หัวใจสีแดง และกดติดตาม The ShotCut เพื่อรับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า คนยกทั้งสองมือขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองผิวขาวซีด